มะม่วงแทงช่อดอกแล้วควรพ่นสารอะไรป้องกันแมลงวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการป้องกันแมลงที่จะเข้าทำลายช่อดอกมะม่วงในช่วงที่ช่อดอกมะม่วงแทงช่อนะครับแล้วก็ช่วงที่ดอกมะม่วงบานนะครับคราวนี้ช่วงนี้เองจะเป็นช่วงที่มันหนาวต่อเนื่องมานะครับแล้วก็ทำให้มะม่วงของเราเนี่ยมันเริ่มแทงช่อดอกออกมาแล้วนะครับคราวนี้การที่เราจะป้องกันแมลงที่จะเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงช่วงที่ดอกมะม่วงแทงช่อออกมาและเป็นช่วงที่ดอกมะม่วงบานนะครับก็คือจะเป็นแมลงที่มันจะเข้าทำลายก็จะมีในเรื่องของ แมลงหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือเพลี้ยจั๊กจั่นเพลี้ยจั๊กจั่นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่คู่กันกับดอกมะม่วงมากเพราะว่าถ้าดอกมะม่วงบานเมื่อไหร่ บานเยอะๆเพลี้ยจั๊กจั่นเนี่ยจะเข้ามาทำลายดอกมะม่วงเยอะมากนะครับแล้วก็จะทิ้งความเสียหายไว้เช่น ช่อดอกมะม่วงแห้งผลไม่ติด ราดำที่จะตามมาภายหลังหลังจากที่มันถ่ายมูลไว้บนใบมะม่วงเรา แล้วก็อีกอันนึงที่เข้าแล้วดอกมะม่วงเนี่ยเสียหายขาดหมดก็คือเป็นพวกหนอนก็จะเป็นหนอนที่เป็นส่วนใหญ่เราจะเจอก็จะเป็นหนอนบุ้งนะครับที่เป็น ตัวขนๆนะครับมันก็คือเวลาเราไปโดนมันจะคันๆเนี่ยตัวนี้เองเนี่ยก็จะเข้ากัดทำลายช่อดอกมะม่วงดังนั้น เริ่มมีสมาชิกนะครับที่เขาส่งมาว่า ช่วงของช่อดอกมะม่วงช่วงไหนมันควรจะพ่นสารป้องกันนะครับวันนี้ก็เลยมีตัวอย่าง ในสวนที่มะม่วงของเราเนี่ยมันเริ่ม แทงช่อดอกออกมาบ้างแล้วนะครับก็เลยทำวิดีโอไว้เพื่อที่จะได้ ให้สมาชิกที่เข้ามาดูนะครับเอาไปป้องกันได้อย่างทันท่วงทีนะครับช่อดอกมะม่วงก็จะมีช่วงที่เราพ่นได้เหมาะสมสุดก็คือเป็นช่วงที่ ดอกตูมนะครับดอกตูมเนี่ยก็จะมีอยู่สองช่วงก็คือ มันจะเป็นช่วงที่แทงเดือยไก่ออกมาแล้วมันคลี่ออกมาจนหมดแต่ยังไม่สุดช่อตรงนี้ก็สามารถพ่นได้เหมือนกัน เพราะว่าในหนึ่งต้นจะไม่ได้ออกมาพร้อมกันทั้งหมดเราจะรอให้มันออกมาพร้อมกันหมดก็จะมีช่วงที่มันเป็นเรียกว่ามีดอกบานปนมาด้วย การพ่นเนี่ยก็คือ เราจะพ่นที่ช่วงดอกตูม เพื่อ รักษาไม่ให้ช่วงดอกบานเนี่ยจะถูกเพลี้ยเข้าทำลาย สารที่เราใช้ก็จะเป็นสารที่เราเคยใช้กันดังเดิมก็จะเป็นสารอะซิทามิพิดนะครับอิมิดาคลอพิดสองตัวเนี่ยก็จะสามารถป้องกันเพลี้ยจักจั่นที่จะเข้าทำลายดูดกินน้ำเลี้ยง ช่อดอกมะม่วงได้แล้วก็พวกหนอนเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันได้เหมือนกันนะครับแล้วอีกอันนึงที่เราควรเสริมเข้าไป ก็คือ ธาตุรองธาตุเสริมคือแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนเนี่ยต้องบอกว่ามันใช้ปริมาณน้อยมากสำหรับคนที่ใช้ถังยี่สิบลิตรเนี่ยมันใช้แค่ สิบมิลลิลิตรเองนะครับสิบมิลลิลิตรหรือ ยี่สิบมิลลิลิตรก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยเราก็ฉีดพ่นเพื่อที่จะ ให้ช่อดอกมันสมบูรณ์การติดผลเนี่ยสมบูรณ์เวลาเราฉีดพ่นไปเนี่ยเราเลือกเวลาในช่วงของ เป็นช่วงเช้านะครับก็คือหกโมงแต่ไม่เกินแปดโมงอะไรแบบนี้นะครับคือถ้ามันแสงแดดมันเริ่ม จ้าแล้วหรือมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันก็เริ่มเขาเรียกว่าเกิดกระบวนการในเรื่องของการที่ว่ามันสังเคราะห์แสงอะไรของมันละ การที่เราฉีดในเรื่องของธาตุรองเสริมไว้เนี่ย ถ้าก่อนที่เขาจะเริ่ม สังเคราะห์แสงหรือที่จะนำปุ๋ยไปเข้าสู่ลำต้นอะไรแบบนี้นะครับ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็จะมีความเหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็จะทำให้การพ่นสารของเราไปมันไปจับที่ช่อดอกแล้วก็จะทำให้ เขาเรียกว่าช่อดอกมันแห้งเร็วน้ำไม่ค้างบนดอกนะครับซึ่งมันจะส่งผลในเรื่องของบางทีถ้าดอกบานนะครับมันอาจจะทำให้ดอกเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่าดอกเน่าได้อันนี้คือถึงให้พ่นในช่วงเช้าเพราะว่าพอพ่นไปแล้วมันเริ่มแห้งเร็วแต่ถ้าเกิดไปพ่นช่วงเย็นเนี่ยมีผลก็คือจะทำให้ช่อดอกเนี่ยอาจมีความเสียหายในเรื่องของการ ถูกน้ำขังอยู่บนช่อดอกก็อาจจะสร้างความเสียหายได้นะครับ ก็วันนี้เอามาแชร์กันให้ฟังนะครับว่าช่วงของช่อดอกมะม่วงเวลาเราดูจากวิดีโอเนี่ยก็ให้เอาไปเทียบกับของตัวเองนะครับบางที ถ้าสงสัยหรือไม่มั่นใจนะครับก็สามารถที่จะถ่ายรูปส่งมาทางแชท ทางเพจนะครับทางไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะส่งมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า ช่วงไหนที่ควรจะไปพ่นและช่วงไหนควรจะหยุดนะครับถ้าใครที่ว่าดูวิดีโอแล้วมันไม่เคลียร์นะครับว่าแต่วันนี้ผม อินเสิร์ต เรื่องของช่อดอกเข้าไปนะครับจะได้เห็นว่าช่วงไหนที่เราควรจะพ่นและช่วงไหนที่ควรจะหยุดเพราะว่าถ้าดอกบานเนี่ยมันควรจะหยุดไปเลยนะครับแล้วเราจะกลับมาพ่นอีกทีก็คือตอน ผลมะม่วงเริ่มติดเท่าหัวไม่ขีดเราจะมาพ่นป้องกันเพลี้ยไฟอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่จะดูแลช่อดอกมะม่วงให้มัน ติดผลในช่วงของปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วช่วยได้หลายคนปีนี้ก็อยากจะช่วยได้หลายๆคนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจะได้มีผลมะม่วงเอาไว้รับประทานนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไป วันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ